วันนี้เรามีที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ เป็นที่ดินที่เหมาะที่จะมา สร้างเป็นบ้านพักอาศัยที่เป็นที่ไร่นะครับ อยู่สูงระดับเดียวกันกับถนนเลยนะครับ มีเส้นทางเข้าออกมายังแปลงที่ดินได้นะครับ ทางเข้าก็จะเป็นตอนนี้ยังเป็นถนนดินอยู่นะครับ
You're such a troll out of control. I wish I could just hit delete. Why you gotta ruin this for us? Spoil the fun, just be done. I Me. You're such a troll out of control. I wish I could just hit delete. Why you gotta ruin this for us? Spoil the fun, just be done. I have seen enough to call your bluff. Oh, didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Just stay out of my sight. Get out of my way. Didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Out of my sight. Get out of my way. Should not be hard to understand. Don't wanna be bothered by a man. No need to flex, boy, don't be vexed. Not interested, no way, no thanks. Do you think that acting confident?
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ วันนี้อยู่กับผมวิทยานะครับ
และน้องเนยค่ะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ
ครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ บ้านดอนมันนะครับ หมู่ที่ 13 ตำบลใหม่ อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้เรามีที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ เป็นที่ดินที่เหมาะที่จะมา สร้างเป็นบ้านพักอาศัยอย่างมากๆเลยนะครับ เป็นที่ดินที่เป็นที่ไร่นะครับ อยู่สูงระดับเดียวกันกับถนนเลยนะครับ มีเส้นทางเข้าออก มายังแปลงที่ดินได้นะครับ ลักษณะ ทางเข้าก็จะเป็นตอนนี้ยังเป็นถนนดินอยู่นะครับ ถนนดินนะครับ มีความกว้างอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ
แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ด้านหน้านะคะที่ติดกับถนนดินนะคะ มีความกว้างอยู่ที่ 70 เมตร ยาวลึกหน้าแปลงถึงท้ายแปลงนะคะ จะอยู่ที่ 36 เมตรค่ะ มีเนื้อที่รวมนะคะ1ไร่2งานค่ะ เสนอขายยกแปลงนะคะ ในราคา 1,500,000 บาทค่ะ
แล้วก็เป็นราคาที่สามารถที่จะผ่อนได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะ
แปลงนี้
อยู่ห่างจากเทศบาลตำบลใหม่นะคะ ประมาณ 5 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากที่ว่าการอำเภอโนนสูงนะคะ ประมาณ 9 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองโคราชนะคะ ประมาณ 28 กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานครนะคะ ประมาณ 256 กิโลเมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะคะ เนื่องจากอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 174 เมตรค่ะ
อ๋อน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับ เพราะว่าอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเยอะมากนะครับ ถึง 174 เมตรเลยนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่บริเวณตรงนี้อยู่ที่ 1 ไร่ 2 งานนะครับ หรือว่า 600 ตารางวานั่นเองนะครับ 1 ไร่ 2 งานนะครับ เจ้าของเสนอขายได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนด้วยนะครับเงินสดก็อยู่ที่ เบ็ดเสร็จอยู่ที่1,500,000 บาทนะครับ ส่วนเงินผ่อนนะครับ รายละเอียดเงินผ่อนก็จะมีดังนี้นะครับ รายละเอียดเงินผ่อนก็คือว่าเจ้าของเนี่ยจะให้ มีค่าจอง 10,000 บาท แล้วก็จะมี ทำสัญญาจ่ายอีก 20,000 บาท รวมเป็น 30,000 บาทนะครับ ก็จะหักลบออกจากยอด1,500,000 บาทนะครับ ยอดก็จะเหลืออยู่ที่1,400,000กับอีก 70,000 บาท แล้วก็ยอดนี้นะสามารถที่จะผ่อนได้ในระยะเวลาถึง 6 ปี หรือว่า 72 งวดนะครับ เฉลี่ยก็จะอยู่ที่ งวดละ 20,000 กับอีก 400 บาทนะครับ รวม 72 งวด หากท่านใด ต้องการที่จะมีที่ดินสักแปลงนะครับ เพื่อจะมาปลูกสร้างบ้านพักอาศัย หรือว่าจะซื้อเก็บไว้ให้กับลูกกับหลาน ซื้อไว้ทำการเกษตร หรือว่าจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้นะครับ สนใจนะครับที่ดินแปลงนี้ก็สามารถที่จะ โทรศัพท์มาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ครับ
0814133164 ค่ะ หรือจะเพิ่มเพื่อน add ไลน์นะคะ ได้ที่ ID @pakin999 ค่ะ
โอเคครับแล้วก็นะครับท่านใดสนใจนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็สามารถที่จะเดินทางมาดู แปลงที่ดินแปลงนี้ได้ด้วยตนเองนะครับ เราจะทำการแนบพิกัดใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อให้ท่านได้เดินทางมายังแปลงที่ดินได้อย่างถูกต้องนะครับเราจะมีปักหมุดไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมและน้องเนยนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปของพวกเรานะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้รับชมคลิปของเราจากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ สวัสดีครับ